ค่ะพี่น้องมาพบมาพ้อกันคือเก่าเออหมดกัด ถ้าเฮ็ดงานสามสี่มื้อนอนกินข้าวลิงบ่ได้เฮ็ดงานแต่ว่ารถเป็นหยังคือติดลม หนุ่มขวัญเดี๋ยวเดี๋ยว รถบ่ได้เฮ็ดงานเด้พี่น้องแต่ว่าติดลม งานไม่ทำรถไม่ได้วิ่งแต่เสือกติดลมว่าซั่นว่า ไป ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้ยเนาะ พอตต้นไม้ <laughs> บอกว่าต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ โอ้มุนเบิดบัดนี้ อันนี้ก็ห้อยห้อยดำ อันนั้นก็กกสะเดา เละเบิด งืดหลาย มีทีมงานเดียวพี่น้องสไตล์นี้ ทีมงานฟ้าบันดาล มันค่าอีหยัง ตัดต้นไม้ออก มันเกะกะ <laughs> มุนเบิดโอ้ย งานบ่ได้เรียนนอนกินข้าวลิงเป็นอาทิตย์แต่ว่ารถติดลม เจ้างึดบ่มึงเจ้าว่า ได้เฮ็ดงานแต่แมคโคร อันนี้ก็เป็นหน้างานใหม่ของทีมงานฟ้าบันดาลนะคะ อยู่ พุทไธสง ฝนสิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เอามาแล้ว ไอ้ดาวร้าย ไอ้ดาวร้ายมันมาแล้ว อย่าติดน้ำกันเด้อ มึงจะสิ่งไรสร้างย่านว่า อันนี้สาได้นี่ แม่โคจกบักตึกเลยเด้นี่ อย่าแลนตูนมานี่เด้อ บ่รับประกันความมั่นเด้ ไป พ่อพ่อ พ่อ พ่อ ไปแล้ว โอ้ยบอกพ่อ โอ้โซ่เกือบขาด แม่นจะจื้อ เอาประตูเปิดเองอีก <laughs> ประตูเปิดเอง ประตูรีโมท เขาสิย้ายไปอยู่ฟังคุณ ไป ไปนะ มันสิออกไปพุ่นเด้ เดี๋ยวมันจะไปติดอีกได้ป่ะนี่ติด เออ ถอยไป ใจเย็นใจเย็นหัวหน้า <laughs> ใจเย็น <laughs> ตี หมูไหม เจ้าของย่างหมูไว้ บ่ แม่นทำลายต้นไม้เขาอีกแล้ว โอ้ย ตกใจว่าแต่หมูไหมมีหมูนางเฝ้าหมูอยู่ <laughs> โอเคพี่น้อง รอดแล้ว รอดแล้ว โปกไม้มุ่นเบิดพุ่น ขันทีมงานนี่อยู่ใส่บ่ต้องถามหาเลยพี่น้องมุนอาญะบันเทิงศิลป์เลย ไปพอกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ